แอบใส่มาเพื่อถ่วงน้ำหนัก
ขอให้ไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะเจอแค่ตัวเดียวนะ
ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะ ใครบอกว่ามองอะไรเริ่มไม่ค่อยชัดอ่ะเห็นอะไรมันก็แบบมัวมัวไปหมด ต้องมีตัวช่วย
ต้องมีแล้วล่ะ
แล้ววันนี้ตัวช่วยราคาดีด้วยนะคะ เป็นอะไรติดตามพร้อมกันดีดี25 กับคุณนกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโจคุณจอ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ยดีแน่นอนเพราะว่าตัวนี้จะช่วยแบบขยายโดยที่เราไม่ต้องใช้มือจับเลยเดี๋ยวมา
อ๋อดี
ครับ
ดูโปรกันเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆดีดี25นะคะนกรู้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่รอแน่นอนกับตัวนี้กับแว่นขยายไร้มือจับอย่าง zoom vision นั่นเองที่จะทำอะไรทำให้ปัญหาในการมองอะไรที่แบบปกติเราต้องยิบตรงยิบตามองอะไรที่มันเห็นไม่ชัด ตัวหนังสือเล็กๆ ขวดยาฉลากอะไรที่พ่อแม่มีปัญหาการต้องมานั่งรอลูกรอหลานโอ้เมื่อไหร่ไอ้ตาหนูจะกลับบ้านเนาะต่อไปนี้ไม่ต้องรอลูกรอหลานมาช่วยดูแล้ว ปัญหาต่างๆที่เราจะต้องบอกว่ารอใครมาทำวันนี้ค่ะ เราจะมี zoom vision นี่ค่ะ แว่นขยายไร้มือจับที่ปกติเราเป็นแว่นขยายกลมๆใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ง่ายขึ้น ดีไซน์สวยงามเหมือนการใส่แว่นเลย แต่ว่าทำให้ตัวหนังสือที่เล็กๆแบบนี้นะคะ เล็กที่เราแบบว่ามองทีละยิบตาขยายได้ถึง 160% แสดงว่าอะไรทำให้มันแจ่มชัดขึ้นไม่ต้องมานั่งขยิบหูขยิบตาในการดูแล้ว แล้ววันนี้ค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ลูกนกบอกก่อนนะ มาครั้งที่แล้วหมดเกลี้ยงเลยจ้ะครั้งนี้อย่าว่ากันนะ เพราะว่าจำกัดมาแค่100 เซต zoom vision ของแท้นะคะ แว่นตานะคะ แว่นขยายไร้มือจับให้มาถึงนะคะ4อันตรงนี้แถมฟรีค่ะ กับคลิปที่เป็นไฟ LED ในนี้นะ ไว้หนีบด้านข้างๆเลยคุณผู้ชมค่ะ ให้อีก 4 อันนะ แล้วก็ให้กระเป๋าเป้เท่ๆอีก 1 ใบจ้ะ รวมถึงให้สร้อยทอง 24K อีก 1 เส้น ทั้งหมดนี้ไม่ต้องจ่ายถึงครึ่งหมื่นจ้ะ จ่ายเพียงแค่ 999 บาท และที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วย รีบโทรมาอย่ารอช้า 028179925 028179925 ทั้งหมดนี้แบงค์เทามีทอนจ้ะ 999 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศเดี๋ยวเราไปส่งให้ที่หน้าบ้านเลย เพราะว่าอะไรเรารู้ไงคะว่าปัญหาของการที่มองอะไรไม่เห็นมันหยิบหูหยิบตามันทรมานเราจะต้องมานั่งสนเข็มร้อยด้ายทำนู่นทำนี่ตอกตะปูอะไรเล็กๆมันลำบากจ้ะมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายก็ได้อย่างเช่นบางทีนะคุณพ่อคุณแม่ไปหยิบยาแต่ว่าถ้าเกิดเรามี zoom vision อันนี้บอกเลยนะว่าเป็นของแท้ค่ะแล้วก็ทำด้วยโพลิเมอร์เขามีความแข็งแรงจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมแข็งแรงแบบนี้ทนทานแบบนี้ตกไม่แตกนะจ๊ะเพราะว่าเขาผลิตด้วยวัสดุแบบโพลิเมอร์แบบนี้และที่สำคัญค่ะอยากให้ดูบางทีคุณตาออกไปทำงานไปตัดแต่งกิ่งไม้ข้างนอกกลางแจ้งแบบนี้อ่ะลูกนกโชว์ให้ดู เห็นไหม UV 400 ให้อีกด้วย ซึ่งปกตินี่นะ ถ้าเป็นแว่นสายตาธรรมดา คุณตาบอกว่าเอาแบบที่มีอยู่ที่บ้าน เอามันไม่กัน UV ดังนั้นเอามาใช้เป็นแบบ zoom vision ดีกว่าที่ทำให้อะไร การทำงานที่แบบว่าในที่แจ้ง กลางแดด ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดแต่งกล้วยไม้ที่แบบว่าคุณตารักคุณตารักนักหนา หรือว่าสนเข็มร้อยด้ายต่างๆ มันก็ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งรอใครทำเอา zoom vision นี่แหละเป็นตัวช่วยดีๆ ที่จะทำอะไรเราไม่ต้องใช้มือจับอีกแล้ว แค่ใส่เข้าไปแบบนี้ หรือว่าหลายๆ คนถามว่าเนี่ยจ้ะยายจะใส่เข้าไปพร้อมกับแว่นที่ยายใส่อยู่แล้วได้ไหมใส่ทับเข้าไปเลย แล้วก็ทำให้เรามองเห็นชัดเจนขึ้น อะไรที่มันเล็กๆ มันจะขยายให้ถึง 160% ดังนั้นวันนี้อย่ารอช้ากับ zoom vision ค่ะ แว่นขยายไร้มือจับของแท้อยู่ที่นี่กับ ดีดี25 นะคะ ตอนนี้เซ็ตทยอยออกไปแล้ว ให้ไปถึง 4 อันเลย ให้คลิปตรงนี้ที่เป็น LED นะคะ เป็นไฟ LED ให้หนีบมาด้านข้างเลยนะคะ อีก 4 อัน กระเป๋าเป้เท่ๆอีก 1 ใบ และสร้อยคอ 24K นะ ให้อีก 1 เส้นทั้งหมดนี้ 999 บาท ฟังไม่ผิดจ้ะ 999 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศโทรมาค่ะ 028179925 028179925 หลายๆคนบอกว่าบางทีนะ จะนั่งทำงานกลางคืน เกรงใจนะบอกว่าลูกๆหลานๆแบบนี้ เราก็สามารถใช้อันนี้นี่แหละ ในการหนีทำให้การทำงานเนี่ยนะ ง่ายขึ้นเวลาอยู่กลางค่ำกลางคืนต่างๆ ดังนั้นตอนนี้รีบโทรมาเห็นไหมพอไว้ข้างๆแบบนี้ จะสนเข็มร้อยได้ จะนั่งส่องพระตอนกลางคืน ก็ไม่กวนคุณยายอีกแล้ว ยังไงรีบโทรมาอันนี้นะ ลูกนกแถมให้ไปเลยนะกับไฟ LED ถึง 4 อัน ในเซตนี้ได้ไปทั้งหมดย้ำอีกรอบ แว่นตา 4 อัน zoom vision แว่นขยายไร้มือจับนะคะ ไฟ LED ให้อีก 4 อัน กระเป๋าเป้อีก 1 ใบสร้อยคอนะคะ ทองคำ 24K อีก 1 เส้น 999 บาท 028179925 028179925 ส่งฟรีทั่วประเทศ ยังไงโทรมาจองก่อน ใครถือสายอยู่ถือสายไว้นะจ๊ะ อย่าเพิ่งวาง และเดี๋ยวเราจองสิทธิ์ไว้ของไปถึงหน้าบ้านเช็คให้ครบแล้วค่อยจ่ายเงินจ้ะ บอกเลยว่าความสะดวกรวดเร็วเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเลย แล้วบอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ จริงๆเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันขยายได้ถึง 160% หรือเปล่า ได้เห็นไหมลูกนกให้ดูตรงนี้ ตรงที่ผ่านแว่น zoom vision ตัวอักษรเขาจะขยายถึง 160% แปลว่าอะไร ฉลากยาที่เราต้องกินประจำ หรือว่าตัวหนังสือเล็กๆ หรืออะไรที่เป็นพวกข้างส่วนผสมต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องกังวลใจ หรือว่าจะเป็นแบบว่าหน้าจอของเราเนี่ยนะ ขยายถึง 160% ทำให้ตัวอักษรที่เรามองเห็นเห็นชัดขึ้น อะไรเล็กๆ ก็เห็นชัดขึ้น สว่างไสวขึ้น เราไม่ต้องมานั่งรอลูกรอหลานอีกแล้ว ต่อไป 13 เซตสุดท้ายจริงๆสำหรับแฟนๆดีดี25 นะคะ อันนี้ไม่ได้โมจริงๆค่ะ วันนี้ให้ไปกับ zoom vision นะคะ แว่นนะคะ ขยายไร้มือจับให้ถึง 4 อัน 4 อันตรงนี้นะ เอาไปวางไว้ข้างเตียง เอาไปวางตรงห้องกินข้าว เอาไปไว้ตรงห้องครัว หรือว่าเอาไปไว้ตรงห้องนั่งเล่นก็ได้นะ หรือเอาเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักก็ได้ให้เป็นของขวัญไปเลย 4 อันตรงนี้ยังไม่พอแถมนะคะ ไฟ LED ไว้หนีบนะคะ ที่ขาแว่นอีก 4 อัน กระเป๋าไปอีก 1 ใบ แล้วก็สร้อยคอทองคำ 24K นะคะ ให้อีก 1 เส้น ทั้งหมดนี้ 999 บาทรีบโทรมาวันนี้เท่านั้น 028179925 028179925 นานทีทีนานทีถึงจะมา และไม่มีค่าจัดส่ง โทรมาค่ะ 02 และไม่มีค่าจัดส่ง โทรมาค่ะ 028179925 028179925 นะคะ บอกเลยว่าแว่นแบบนี้แว่นขยายไร้มือจับจะช่วยทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นทำให้ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ง่ายขึ้น เพราะว่าอะไรหลาย ๆ คนบอกว่า เอ๊ะ มีคนถามมาว่า ส่งฟรีหรือเปล่า ส่งฟรีสิจ้าลูกนกไม่ได้โมย้ำว่าทั้งหมดนี้คือ 999 บาท ราคาไม่ถึงพัน และส่งฟรีถึงหน้าบ้านโทรมาก่อน 028179925 028179925 แว่น zoom vision แบบนี้ แว่นขยายไร้มือจับที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ในการดูฉลากยาอะไรเล็ก ๆ แบบนี้สนเข็มลอยได้ตัดเล็บเองได้ ยังไงรีบโทรมานะคะ แต่ว่าวันนี้ดีดี25ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ